สวัสดีค่ะเพื่อนๆป้านิ่มนะคะป้านิ่มเกษตรปลอดสารนะจ๊ะวันนี้นะคะเพื่อนๆป้านิ่มนะคะจะพาเพื่อนๆมาปลูก ย้ายต้นกล้านะคะในกล้าพริกค่ะ กล้าพริกสวยๆแล้วค่ะแข็งแรงค่ะพันธุ์นี้นะคะเป็นอัมพวาโกนะคะ อาอายุประมาณยี่สิบแปดวันค่ะเราจะลงแปลงเลยนะคะ เราจะลงแปลงเลยแปลงเราเตรียมไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูแปลงนะคะแล้วเราที่จะลงกันเลยนะคะเพื่อนๆเดินตามป้านิ่มมาเลยค่ะ มีบางส่วนเราก็ลงไปแล้วนะคะ แต่อันนี้ เราก็จะ ปล่อยน้ำให้น้ำมันหยดไปก่อนนะคะเนี่ยนะคะ อันนี้วาล์วนะคะที่เราทำเอาไว้วาล์วน้ำค่ะ ระยะระหว่างนี้นะคะ สามสิบเซนนะคะ ระยะระยะแถวนะคะระยะต้นนะคะระหว่างน้ำหยดตรงนี้นะคะเพื่อนๆระยะสามสิบเซนนะคะเพื่อนๆ ดินนี้เราก็ขุดขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวป้านิ่มก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกกันนะคะ นี่ค่ะต้นกล้า ต้นกล้าสวยๆค่ะเพื่อนๆ โดยปกตินะคะเวลาปลูกเราจะใช้ส้อมนะคะส้อมส้อมปลูกนะคะแต่ป้านิ่มใช้มือเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้มือไปเลยค่ะ ปลูกลงไปตามที่น้ำหยดนะคะเพื่อนๆ ปลูกแบบนี้นะคะเพื่อนๆปลูกตามน้ำหยดไปเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นกล้าสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆต้นกล้านะคะ สวยนะคะเพื่อนๆต้นกล้ายี่สิบแปดวันค่ะเพื่อนๆรากเดินเต็มเลยนะคะ โดยปกติเขาจะปลูกกันที่สามสิบวันค่ะแต่ของป้านิ่มยี่สิบแปดวันลงเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจนสุดแถวเลยนะคะพอสุดนะคะเราก็จะมาดูแปลงที่เราทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆด้านนี้เลยค่ะนี่นะคะเราทำเสร็จแล้วค่ะ ค่ะป้านิ่มก็จะฝากเพื่อนๆนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ค่ะแปลงของป้านิ่มนะคะป้านิ่มก็จะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้านิ่มเกษตรปลอดสารนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย